สวัสดีครับพี่น้อง พอกับบรรยากาศหนาวๆทางอุดรนะคะ หนาวเย็นเลยค่ะมื้อนี้มีมีแดดออกแต่ว่าเย็นจัด คุณแม่พามาเบิ่งอันหนึงเพิ่นเฮ็ดอีหยังแม่นนั่งคันโกคันโกยอีหยัง ไปทำบุญมาแล้วเราบ่ทันได้อาบน้ำอยู่พี่น้องเอ้ยไปเบิ่งอันนี้ แต่บ่วานเพิ่นน้ำบ่อาบ มาฮอดเมียเพิ่นนอนเลย กินก็หลายๆ กินจนว่าขี้โผออก <laughs> สวัสดีค่ะน้องหมวย
มันยุบแล้วนี่ สวัสดีค่ะ
ทำอะไรคะเนี่ย นั่งเฝ้า
ดังไฟต้มน้ำอาบค่ะ
นั่งเฝ้าถังขยะตาเช้า <laughs> ฮะ เจ้านั่งเฝ้าถังขยะเลยเห็นบ่ดังไฟต้มน้ำอาบ ป๊าดถ้วยก็บ่ทันได้ล้างอยู่
แมน
เจ้าเฮ็ดอีหยังเจ้านอนตาตูบตาโป
นอนหัวตะตื่น
หึเจ้าอิ่มบุญบ่วัน
อิ่มบุญแห้ง
โอ้จนหน้าบวมแล้วเนาะอิ่มบุญ
อืม
เออ ขี้โผออกเลย
ขี้โผเลยแต่ว่าตอนนี้ยุบแล้ว
โอ้ขี้โผยุบแล้วเพราะไปขี้ออก <laughs> กินกันหลายพี่น้องเมื่อวานโอ้ยหน้าเราบวมท้องเราไข่ข่อยว่าแม่นคนท้องเก้าเดือนพุ่นล่ะ <laughs> น้องก็เลยการตื่นมาดังไฟต้มน้ำสิล้างถ้วย ต้มน้ำสิอาบนะคะ ต้องใส่น้ำร้อนอย่างเดียวเราจังสิเฮ็ดได้มือเราแข็งนะ อ่าน้องเราก็ตื่นมา น้ำบ่ทันได้อาบแต่ว่ากินข้าวกินยาแล้วนะคะ พี่น้อง อ่า หนาวคักติน้องหมวย
หนาวค่ะ
จะไปอั่น
มันเย็นเลยล่ะนี่
จะไปวัดเจ้าเอาบุญมาฝาก เอฟ ซี บ่
เอามาฝาก เอฟ ซี ล่ะเนาะ
อืมเจ้าว่าเจ้าได้ตัวดีเจ้าได้บ่
ได้คือกันนั่นแหละ
ถืออาจารย์โขกหัวไปหลายเทียเตียวว่าน
อืม
<laughs> ผู้อื่นถือผู้ละเทียน้องหมวยนี่เนาะสับปักปักปักเลยสับไวขนาดเลย <laughs> อ้าวคุณยายก็ไปตัดอ้อยนะคะ พี่น้องบางถ้วยเรายังกองเอเล่อยู่ค่ะ เรายังบ่ทันได้เฮ็ดอีหยังอยู่เด้น้องหมวยน่ะ เบิ่งเราสิต้มน้ำอาบอีกบัดนี้พี่น้องเอ้ย แต่ผู้เฒ่าเพิ่นก็อั่นบ่ได้ต้มคักปานนั้นอืม ต้มน้ำอาบพี่น้อง เอาจัดไปเทไป จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้น้องเราแหน่เด้อค่ะ ตอนนี้ก็ อ่า อยู่ในการดูแลของครอบครัวประคับประคองไปอีกสักพักนะคะ อ่า นางก็เริ่มเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ทุกอย่างก็เริ่มเข้าสู่ภาวะปกตินะคะก็ดูกันไปก่อนค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลาย ๆ นะคะ เอฟ ซี ขอบคุณไปทางพี่จ๋าขอบคุณไปทางไอ้จอนนี่ขอบคุณพี่น้องปองปายสุผู้สุคนเด้อที่อ่ายื่นมือมาช่วยซอยเหลือครอบครัวคุณแม่น้องหมวยอุดรธานีเนาะขอบคุณทุกหน่วยงานนะคะ ที่อ่ายื่นมือเข้ามาซอย ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่